ข่าวบันเทิงกันด้วยเรื่องของพระเอกหนุ่มจอมทะเลนนะคะบอย-ปกรณ์ค่ะที่ดูเหมือนว่าคราวนี้จะเกลียนไม่ออกนะคะเพราะว่าโดนโวยกลางงานอีเวนต์เลยค่ะ เรื่องของเรื่องก็คืองานอีเวนต์ของเจลอาบน้ำยี่ห้อหนึ่งนะคะได้เชิญบอย-ปกรณ์ไปร่วมงานซึ่งจัดขึ้นที่ BTS อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสถานีนี้ปกติคนก็เยอะอยู่แล้วนะคะยิ่งไปจัดช่วงคนเลิกงานไหนจะแฟนคลับของบอยที่มารอดูอีกคนก็เลยเบียดเสียดกันค่ะจนคุณลุงคนหนึ่งทนไม่ไหวนะคะเดินขึ้นมาโวยวายกับทีมงานระหว่างที่บอยกำลังร้องเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมพอดีสุดท้ายงานก็เลยต้องจบลงกระทันหันนะคะแล้วบอยก็ต้องออกมาขอโทษสื่อด้วยตัวเองค่ะ
ขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ขอโทษผู้คนที่ สัญจรไปมานะครับช่วง BTS
แม้ว่าจะลมพัดหวนกันอีกรอบนะคะสำหรับคู่ของโดมกับกัจจังค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องกัดจิกมือที่ 3 ก็ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าล่าสุดกัจจังเองก็โพสต์ข้อความทำนองว่าความสวยไม่ได้ช่วยอะไร หากข้างในยังขุ่นมัว แล้วประเด็นนี้ก็ยิ่งร้อนมากขึ้นค่ะ เมื่อกุ๊บกิ๊บเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ข้อความนี้สั้นๆนะคะว่าวากแล้วกัจจังก็ตอบไปว่าสู้ๆงานนี้คนเลยตีความได้ว่าสองสาวเนี่ยน่าจะหมายถึงใหม่ดาวิกาค่ะ ที่มีข่าวว่าเคยเป็นมือที่ 3 ของคู่โดมกัจจังและคู่มาริโอกุ๊บกิ๊บซึ่งตอนนี้มาริโอก็ยอมรับนะคะว่ากำลังคุยๆอยู่กับใหม่อยู่ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยดูท่าไม่น่าจะจบง่ายๆแน่นอนค่ะ
ต่อกันที่เรื่องของคุณแม่คนสวยนะคะโบชยาดาค่ะที่ช่วงหลังเริ่มเปิดเผยเรื่องของการคบหากับไฮโซแบงค์ร้อยเอกกฤชพลเสวตนันท์มากขึ้นนะคะแต่พอถูกถามว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีอีกครั้งโบก็บอกว่ายังไม่รีบร้อนค่ะ
ก็จริงๆอยากให้แบบคือเราไม่อยากคาดหวังอะไรมากอนาคตแต่อยากทำให้แบบคือทุกวันอย่างเงี้ยเป็นวันที่ดีค่ะเรารู้สึกว่าตอนนี้กำลังดีแล้วก็ เราอยู่ในช่วงที่ต่างคนต่างมีหน้าที่มาเจอกันในวันที่เราก็มีน้องอาชีโบเองโบก็ต้องแบบให้ความสำคัญกับเรื่องของลูกของครอบครัวมากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอนาคตเนี่ยก็อยากปล่อยให้เป็นทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องไปเร่งรัดไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดท้ายกันที่แฟนดีเด่นอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะที่ออกโรงปกป้องแฟนสาวก้อยรัชวินค่ะว่าฝ่ายหญิงไม่เคยเบี้ยวคิวกองละครศีลห้านะคะเพื่อไปสวีทกับตัวเองที่ประเทศอังกฤษจนทำให้เสียงานเสียการถึงขนาดที่ทีมงานต้องดึงตัวจ๋าณัฐฐาวีรนุชมาเสียบแทนถึง5ตอนเรื่องนี้พี่ตูนบอกว่าก้อยเนี่ยได้แจ้งกับกองละครเอาไว้นานแล้วจะบอกว่าหนีกองไปก็คงไม่ได้เพราะเรื่อง plan ไปเที่ยวกันก็ plan เอาไว้นานแล้วเหมือนกันค่ะ
นี่ผู้กองยูซ่านะ ไปช่วยผู้กอง
หลังจากที่เทรนด์การเต้นฮาเร็มเช็คออกมาเขย่าโลกกันแล้วนะคะ ตอนนี้ทางเกาหลีก็มีเทรนด์การเต้นใหม่สไตล์น่ารักน่ารักนะคะควีโยมี จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานค่ะ
ตอนนี้ทางเกาหลีกำลังมีเทรนด์การเต้นฮิตเทรนด์ใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมกันอย่างมากมายค่ะ นั่นก็คือการเต้นควีโยมี ซึ่งเริ่มเป็นที่พูดถึงมากมายในหมู่วัยรุ่นไทยที่ชอบท่องโลกออนไลน์ ควีโยมีเป็นภาษาเกาหลีที่แปลว่าน่ารัก โดยความน่ารักของการเต้นแบบนี้จะอยู่ที่การนับเลขประกอบเนื้อหาเพลง ซึ่งแปลเนื้อความได้ว่า1บวก1เท่ากับควีโยมี หรือเท่ากับน่ารัก และบวกเลขต่อมา2บวก2ก็เท่ากับน่ารักเช่นกัน ถ้าไม่ใช่คนกุ๊กกิ๊กจริงทำท่าตามคงเขินตัวเองน่าดูเหมือนกันนะคะ เทรนด์ฮิตนี้นอกจากจะมีวัยรุ่นเกาหลีหน้าตาน่ารักแข่งกันแอ๊บแบ๊วเต้นตาม บรรดาศิลปินเคป๊อปก็เล่นกับเขาเหมือนกัน อย่างเช่นเซฮุน EXO-K หรือทิฟฟานี่แห่ง Girls' Generation ก็ยังมาทำท่าน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย การเต้นควีโยมีน่ารักยังไงลองชมคลิปแล้วคงจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ
귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미. 4 더하기 4도 귀요미, 5 더하기 5도 귀요미, 6 더하기 6은 귀요미, 난 귀요미!
คุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านประกาศธุรกิจได้ที่สตาร์บัค 95 สาขาทั่วประเทศนะคะ ทั้งกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
ปิดท้ายกันด้วยภาพของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะคะ และก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดอยุธยาค่ะ ที่ร่วมกันจัดรณรงค์นะคะเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและก็แมวในวัดกว่า 500 แห่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่มากราบไหว้พระ รวมไปถึงมาชมโบราณสถานของจังหวัดด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เราสองคนและทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ